ก็ตอนนี้อยู่ที่แพตกปลาน้าสมัคร อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ ก็เป็นวันนี้ขึ้นมาแพสองนะครับ ก็มาตกปลากับบูนะครับ น้องที่บริษัทนะครับ อันนี้บรรยากาศนะ ฝนตกครับ ฝนตกฝนตกปล่อยๆนะ ไม่ถึงขนาดหนัก อืมบรรยากาศดีมากนะ ก็จะ ตกปลารอบกลางคืน หกโมงเย็นออกหกโมงเช้านะครับ ก็อ่างหนองปลาไหลจังหวัดระยอง ก็ตรงนี้เป็นหลังคา มีหลังคานะครับ ที่ สำหรับนั่งนั่งนอนนอนได้นะ มีพัดลมให้ ไฟน่าจะเป็นระบบของ เอ่อไฟโซลาร์เซลล์นะครับ มีไฟโซลาร์เซลล์นะ มีไฟดวงที่เป็นเสา เป็นโคมเสานะฮะ อ่าหนึ่งโคม แล้วก็ตรงราวเบ็ดก็จะมีนะฮะ เป็นไฟ แอล อี ดี มีสวิงให้นะครับไม่ต้องพกมา มีเก้าอี้เล็กๆนั่งผสมเหยื่อนะฮะ สองสามตัว นะ อันนี้น่าจะไว้ ถ้าใครเอาน้ำแข็งมาแช่ น่าจะได้นะ ห้องน้ำลักษณะนี้ อันนี้เหมือนครัวย่อมๆนะครับ มีถ่าน นะครับ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ ก็ลักษณะนี้ ก็เริ่มลงเบ็ดนะครับตอนประมาณทุ่มทุ่มเกือบครึ่งนะครับ ก็ของผมสามคัน ส่วนบู ห้าคัน นะครับ แบ่งกันคนละ ฟากฝั่งเลยนะ ครึ่งไข่ขึ้นมัน คนละกินช้าง ปลาไม่กินนะครับปลายังไม่กินเราก็ เริ่มกินแล้วนะฮะคน น้ำเก๊กฮวย บรรยากาศดีมาก กินเบียร์เย็นๆฝนตกเบาๆอากาศไม่ร้อนอบอ้าวโอ้โห สวรรค์
เอาเอาเลย ใจเย็น เออใหญ่ว่ะ เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นเบาๆ ดูตักไหม
หลุดเปล่าวะ หลุด
กาย
ฮะ
กาย
ปลาอะไรนะ
กาย
จริงเปล่าวะ
นี่ค่อยๆพี่ใจเย็นใจเย็น
ทำไมมันโดดวะ
โดนอยู่แล้วค่อยๆค่อยๆเฮ้ยพี่เบรกอ่อนเฮ้ยเบรกเบรกอ่อนเบรกอ่อน เบรกอ่อนหน่อย
ผ่อนเนาะ
ครับเบรกอ่อนครับอ่าค่อยๆไป อย่าให้เข้าใต้ท้องเนอะ
อยู่ไหนแล้ววะเนี่ยเหรอ
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยดีว่ะ
เข้ามาเข้ามาไม่เข้า
กูลากมา
เอามาเอามา เจ็ดจิ๊บหล่อเลย
เฮีย นี่มันได้ปลากายได้ไงวะกูยังงงอยู่
มันกินลูกตากินเลย
ฮะ
ตาได้กินเลย
เหรอ
ที่ปล่อยซ้ายหน่อย
เออ เฮียตื่นเต้นว่ะ
ผมบอกแล้วผมกลัวมันรูดมันจะลากลงน้ำ
อุ้ยตัวตัวดีเลยว่ะเดี๋ยวสวยว่ะ เดี๋ยวนะ
อืมเห็นไหม
แม่เดี๋ยวเกี่ยวไว้นี่ก่อน เออเนี่ย อุ้ย เฮ้ย
เห็นกล้องไหม
กล้องกล้องมือถือหน่อยดิ
วิดีโอเหรอ
ปากกายนะครับ ปากกาย โอ้โห ตกหน้าดิน เหยื่อ เหยื่อลำ นี่ปากกายนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
เฮียจิ๊บรอบแห้ว
แพ ลอดแห้วนะครับ แพสองแพน้าสมัครนะครับ อย่างสวยประมาณกี่โลวะ
ประมาณสามโลกว่าๆครับ
เหรออ่า ตีหน้าดินนะครับแต่ว่าน่าจะมากินลูกปลานะ โอเคปล่อยใช่ไหมอ้าวเป็นอันนี้อะไรนะฮะโบเขาเรียกนินโบเหรอ
เบาๆครับวันนี้ ยังไม่โบ้พอครับไม่โบ้ครับ
ไม่โบนะอ่า แต่ก็ถือว่าได้นินแล้วนะ
อ่าถือว่ารอดแห้วเหมือนกัน
รอดแห้วเหมือนกันนะครับ
<laughs>
คนละตัวแล้วนะ
อ่าใหญ่ๆนะ
แพน้าสมัครนะครับหนองปลาไหลแพสอง โอเคยังรอเลยครับ
โอเคปล่อย
โอ้ยปลาอะไรฮะ สายขาว ไหนดูดิ โอ้โหตัวใหญ่มากฮะ เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสอ๋อสายขาวสายขาว อืม เหมือนคล้ายๆตะเหมือนคล้ายตะโกก
แบบนั้นเลย
อืมอ่ะโอเค
มันจะไม่มีเบาจัง
นี่ป่ะ
อืม
เยี่ยม
ไซส์เท่าเดิมไซส์เท่าไอ้ปอดตอนแรก
ปลาอะไรวะเนี่ย
เพี้ยนน้อย
อืมตะเพียนนะอืมสวยอ่า อืม
มันหมดเลยนะ
พันมากี่คันวะน่ะ
สอง
ปลา ตัวใหญ่อะมันถึง
ตัวก็ปิดเดียว
วิ่งใช่ไหม เออ หลุดยัง
ยังไม่มองไม่ค่อยออก เพียนอีกแล้ว
เออว่ะ ไอสายขาวมา
สวยกว่าเดิม
อืมสวยว่ะเออ
โตขึ้นโตขึ้น
คงไม่ปล่อยนะ
เออแล้วแต่
เดี๋ยวไม่มีอะไร เดี๋ยวกระชังว่าง
สามารถรอดออกจากกระชังได้ก็คือ คุณรอดไป
โอเค
เลย
พูดต่อด้วยน้ำเสียงต่ำและจริงจัง มันคือสิ่งที่พวกเอ็งพูดถึงนั่นแหละ มันมากันแล้ว ผีหรือลุง ผ่านจุดโค้งขึ้น ผ่านเริ่มรีบตวาดใส เออ จะหุบปากกันได้หรือยัง
นี่เป็นสายนิ่งนะ
เดี๋ยวแม่ก็แดกหัวพวกมึงกันหมดหรอก ทันทีที่คำพูดสุดท้ายจบลง
หาได้ไหม
เสียงหวีดโหยหวนก็ดังก้องขึ้นมาอีกครั้ง
หาอยู่ตรงนี้
คราวนี้ มันอยู่ใกล้เสียจนแทบจะได้ยินเสียงสะท้อนสะเทือนในอก
ปลาเล็ก ไม่รู้ติดป่ะหรือหลุด
ปืนของกระสุนที่มือของพรานทุกคน พวกเขากำมันแน่นจนข้อมือซีดเลียด
อ๋อปลาเล็ก
ความหวาดระแวงทำให้หัวใจเต้นรัว
เฮ้ยใส่ดีอะนะ
ไม่มีใครพูดอะไรออกมา
เอาวะล่ะเอาเอา
เขาขมิบไปยังความมืดเบื้องล่างที่ตอนนี้ ดูหนาทึบและดำสนิทราวกับใน
ตัวที่สองของพี่จิ๊บนะครับวันนี้แกเลิกแห้วแล้ว อยู่ไหมเว้ย ไม่รู้อ่ะ มันดึงแรงนะวะ เดี๋ยวมันแตกวะ โอเค
ตัวแค่นี้แม่งดึงโคตรแรง
เทียบนะ เอา
สู้มีสู้
บอกแล้วน้ำไหลมันจะกินเลยพี่ต้องเปลี่ยนเหยื่อสวยสวยสวย
ตะเพียนเจ้าค่ะ
ไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะ
กู กูตอนวัดมามีตัวแรกตัวเดียวที่มันกระดุกกระดิก ตัวไซส์เล็กก็ไม่รู้สึกแล้วค่ะ
ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ
อืมโอเคไซส์มาตรฐาน
ไซส์เดียวกับพี่นะเห็นไหม ไซส์เมื่อกี้
ไซส์มาตรฐานสายขาวอืม โอเค
ใหญ่วะ อีกแล้ว สามตัก ถ้าเพิ่งลงเหยื่อไม่ใช่เหรอเนี่ยเมื่อกี้
เพิ่งลงเหยื่อเลยเมื่อกี้ ตัวนี้มีไซส์ว่ะ อันนี้ไซส์ ไซส์มัน ไซส์เดิมๆ
ดีดีดี ที่ไม่ได้เป็นตัวนี้
ยี่ห้อเดิมนะครับ ตะเพียน
กดแรงนะมึง
เป็นไรก็ไซส์เนี้ยแหละ
ใจดีขึ้นใจดีขึ้นดีกว่าเมื่อกี้
อืม เดี๋ยวมันไม่โฟกัสโอเค อ่า เยี่ยม
สวยตัวเดิม
สายขาวมา ใกล้ๆสว่างอืมโอเค
อ่า มาแรงมาแรง ตัวปิดเดียวแรงจัง
ตะเพียนมันแรงดีนะ สายขาวโอ้โห
หมุนติ้วติ้วติ้วเลย
เยี่ยม ปลารวมนะฮะ
เอ๊ะใหญ่อยู่เลยเนี่ย
อืม โอเคอยู่ โอเค